รู้จักผลไม้กับน้องเอลี่นะคะ six ขวบมาดูกันเลย นี่ส้มกับกล้วยเออ
มาบอกว่ากล้วยอะไรลูก
นิ้วมือนะ
น้อง น้องจะเทกระจาดทุกอย่างไม่ได้นะครับ เอาเอาใส่เอาใส่เอาใส่นี้ไว้ลูก
เปียกหมดเลยค่ะ
<laughs> ผมไม่เพิ่งล้างมานะครับ อ่ะเล่นน้ำซะงั้น หืม เล่นน้ำซะอ้าวเดี๋ยวน้องจะ มีภารกิจก็คือทำการอะไรปอก ปอกเปลือกส้มอ่ะไหนเลือกส้มลูกไหนลูกหนูจะปอกใบไหนหนูคิดว่าหนูจะกินใบไหนลูก
อืม
ปวดเทศนะ ไหน
เชื่อ
อ่ะ อ่ะเลือกส้มมาหนึ่งใบหนูเอาใบไหนลูก
เออเอาแบบที่
ที่คิดว่ามันน่าจะ น้อง
อันนี้ตลกดี
ไหน
บอกเลยนะ
<laughs> เทรอบที่เท่าไหร่อ่ะ พอใจที่จะให้มันเป็นแบบนี้โอเคอ่ะนั่งให้ดีค่ะลูกสาวคนสวยโอเค อ่ะสกิปปอกส้มกันนี้เร็ว เทเสร็จแล้วเขาก็ไป ทำความสะอาด <laughs> อ่ะ
บอกไง ใช่ไหม
อ่ะปอกไงอ่ะแงะ
นี่เอง นี่
ทำไงอืมเอาจากหัวมันลูกตรงนั้นมันเป็นก้นมันเออแงะ ใช่เอาเล็บจิกตรงกลางสิลูกให้มันตรงกลาง
ตรงแล้วเนี่ย
อ่าทีนี้ก็งัดออกแล้ว อ่าเอาขึ้นมาให้ดีลูก ส้มมันก็มีอยู่หลายพันเนาะ อันนี้ก็เป็นรถที่วิ่งหน้า
มีคนมาทำความสะอาด
อ่าโอเคค่ะอ่าอ๋อ เขามี เขามีแผนการของเขา <laughs> หลังหลังจากที่ทำเทเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาต้องการจะแค่ถูพื้นเองมองมาดีๆก็ได้มาก็ให้ถูลูกไม่ต้องเทกระจาดนะคะลูก เออ ฮะ
นี่ไปได้ไหม
เอา เราก็จะโดนรุกพื้นที่ไปเรื่อยๆ
โอ้ ยเปียกอีกแล้ว
วันนี้วันนี้นี่พี่จะ
เจ็บ
จะได้แกะส้มเสร็จไหมนั่งให้เรียบร้อยนะคะลูกสาวโอเค
มันปอกดิแต่
อ่ะบางน้องเช็ดให้แห้งลูก เออเช็ดให้แห้งอืมปอกส้ม จ้ะ เห็นไหมอะที่ที่ผลมันนะลูก ที่ชิ้นมันนะมันมีอะไรขาวๆหนูเห็นไหมลูก
ใหญ่
มันเป็นใหญ่ใช่ ตอนนี้นะมันเป็นไฟเบอร์แล้วลูกมันก็จะกินหมดเลยแต่เราก็จะคายเม็ดออกมาอ่ะเดี๋ยวให้นี่แกะเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยชิมครับ อืม
แป๊บหนึ่ง
เออ
ขอให้แกะได้ชิ้นใหญ่ๆบ้างเถอะ
อืม
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ว้าว อีกตั้งครึ่งลูกนี่
อ่าในระหว่างที่แกะมาดูกล้วยเล็บมือนาง ที่แม่ค้าเขาไม่ได้ให้เราเลือกนะเขาก็หยิบใส่ถุงมาให้เราเลย
อืม
อืม ซึ่งพอชิมไปแล้วรสชาติเป็นไงมั่งกล้วย
ขม
ไม่อร่อย
ขม
ปกติเขาจะชอบกินกล้วยหอมกับกล้วยไข่ คือคือแม่จะซื้อกล้วยหอมจากเซเว่นเนี่ยคือกินบ่อยมาก แต่ว่าแม่เองก็ชอบเด็กๆก็ชอบ เพราะว่ามันมีกลิ่นด้วย ถูกไหม
ไม่รู้
อ้าว โอเค
อืม
เอาจุกเอาไว้ทำไมล่ะ ก้นน่ะ แกะทิ้งด้วย
กดแป๊บ
อ่ะน้อง น้องอยากน้องอยากจะขยี้บ้าง อ่า อ่า โอเค อ่ะให้น้องหนึ่งหนึ่งผล เอาไหน <laughs> เอาเอาก้นออกก่อนดิ เอาก้นออก
แล้วก็ก้นนี่
จุกที่ก้นเนี่ยเอาออกก่อน
เอาออก
อ่ะหนูก็แกะสิลูก อ่ะหนูแกะให้มาก่อน
เล็บ เอลี่ไม่มีเล็บ
อืมเอาแกะแกะ แกะได้
เมื่อจะออกแล้ว
อ่ะถือจับให้ดี ได้ไหมอ่ะหนูแกะข้างบนเลย หนูแกะข้างบนแบ่งครึ่งลูก อ่ะแบ่งดึงออกมาลูก บีออกมา เขาเรียกบีออกมา อ้าวอ่ะแล้วก็ให้น้องลองชิม กัด อืม น้องลองชิม
มันก็ยังมี
เดี๋ยวมันจะมีเม็ดด้วยลูก กัด เป็นไง
เดี๋ยวนี้จะลองกิน
หืมเป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อือหืออร่อยไหมครับ ชอบไหม ชอบส้มไหมลูก
ว้าว มาเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาชิมแล้วนะ
อ่ะ อ่ะ ลองชิมสิ อร่อยเปล่า อ่ะ ลองชิม อร่อยแต่ไม่เอาแล้วนะ
ผมจะกินลูกเอิญ
เอาไหมอ่ะ
อะไรเนี่ย
อืม อือหือ
อะไร
<laughs> น้ำส้มสายชูหลบไปเลยจ้ะ เปรี้ยว <laughs> ยังไง เป็นไง
อืม เปรี้ยวดิ
อืมเออคนที่ชอบเปรี้ยว <laughs> ชอบเปรี้ยว
เออ
อือหือ เป็นไง คือก็ต้องเข้าใจเนอะ ผลไม้เนี่ย
จะกินหมูไม่เปรี้ยวเหรอลูก
ก็อร่อยตามราคา อันนี้มันแบบวิ่งผ่านหน้าบ้านเราไม่ต้องออกไป <laughs> กรี๊ดเลย อืม แต่ถ้าเราไปแบบท็อป ไปแบบว่าแม็กแวลูอะไรอย่างนี้เราก็จะได้ผลไม้ที่เนาะก็ตามราคา เพราะถ้าห้างไฮเปอร์ก็จะเป็นตามราคาก็อร่อยไป ก็มีหลายอย่างให้เราเลือกกิน
อืมเปรี้ยวมากเลยเพื่อนๆเปรี้ยว
อืม อืม ก็ให้ลูกกินแบบนี้มั่ง ให้รู้จักหลายๆรสชาติ อืม นี่แหละกินแบบบ้านๆนี่แหละ อืม อร่อยไหมครับ อือหือ กินกันใหญ่ กินกันใหญ่ เอาบีบน้ำด้วย เอาทิ้งด้วย นั่นคนนั้น มีวิธีกินที่
อ๋อน้องทำแบบนี้หรือเปล่า
อืม อ่ะเล่นไปด้วย อ่า เททิ้งหมดเลยจ้ะ ไปแล้วส้มหนึ่งลูกของแม่ โดยไม่ได้เข้าไปกวาดลำไส้เลย แต่ว่าแม่ต้องกวาดอยู่ข้างนอกนี่แหละ อ้าว อืม ดีเยี่ยม ดีเยี่ยมจ้ะ
อืม
อ้าว ถูซะลูกเช็ดซะ
เอลี่ดูด เพื่อนๆน้องเอเอลี่เดียดูดไปน้ำมันเพราะมันเปรี้ยวดี
อ้าวอืม อืม ชอบใช่ไหม คนนี้ไม่ชอบหวาน แต่ชอบผลไม้รสเปรี้ยว เอาแต่รสเปรี้ยว อืม อื้อหือ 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 เออ
อืม
กินอย่างนี้ก็น่าให้กินนะ <laughs> จะถูส้มด้วยแล้วจ้ะ นู่นดูพื้นนู่น อืม มาแงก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 ดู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  อืม เออ ไปถูตรงนู้นนู่นตรงนู้นเปื้อน ตรงนู้นเปื้อนลูก อืม เออ เก่งมาก ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม อืม อืม โอเคนะ แล้วก็กินต่อไป นั้นก็แค่นี้นะคะ
โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปต่อไปไปเจอกันเลยค่ะ